สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้เซียงยาพาเลาะกะสิได้ไปตามต่อล่ะครับ ตามต่อนะครับเนาะ บ่แม่นต่องวดครับ ครับ เน้นย้ำครับ เน้นย้ำปู่ตาผ้าขาว หลังจากวันพระมื้อคืนนี้เนาะครับเนาะ ครับ สิได้ถามผู้เพิ่นนอนไฮ่นอนนานะครับ ว่ามีตัวใดแน่ เพิ่นฝันได้ตัวใด แบบใด ปู่ตาผ้าขาวเพิ่นมาบอก เพิ่นมาเข้าฝันครับ เพิ่นมาให้ตัวใดแน่ครับ เน้นย้ำครับ ถือว่าชุดนี้เป็นชุดเน้นย้ำเนาะครับเนาะ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เซียงยานำนะครับ ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ นี่ก็เป็น กะหม่องเพิ่นอยู่ล่ะครับ สิได้ไปตามเนาะครับเนาะ ตามต่อของเพิ่นครับ เพิ่นได้ตัวใดแน่เนาะบาดนี้ครับ ครับ เพิ่นก็ได้นอนอยู่ไฮ่อยู่นานี่ละครับ ปู่ตาผ้าขาวครับ เพิ่นนอนเฝ้าตงเฝ้าต้อนเพิ่นอยู่นี่ละ เพิ่นจะได้ตัวใดแน่ ก็จั่งสิไปถามเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ได้งามๆ มาตัวใด มื้อคืนนี่ก็เป็นมื้อวันพระเนาะครับเนาะ วันพระใหญ่ครับ บุญข้าวสากนะครับ ครับ บุญข้าวสากครับ อันนี้ก็เป็นห้วยเป็นฮ่องเนาะครับเนาะ เป็นห้วยเป็นฮ่องครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เซียงยานำนะครับ ครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ปู่ตาผ้าขาวก็เน้นย้ำเพิ่นให้มาแล้วสี่งวดนะครับเนาะ ครับ งวดว่างหันก็เพิ่นให้ 2772 ครับ 7 กับ 1 ก็ตัวเดียวกัน 272 เพิ่นให้เห็นแต่ 2 นะครับเนาะ แต่ว่า 7 นี่ก็สิมาทีหลังครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคลล่ะครับ ครับ เบิ่งในคลิปครับ เบิ่งในคลิปให้มันจบนะครับเด้อ ครับ ก็สิฮู้จักว่าเลขมาตัวใดแน่ครับ ครับ หลังจากเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นก็สิมาบอกล่ะครับ เน้นย้ำเนาะครับเนาะ เน้นย้ำตัวใดแน่ครับ ไป เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกัน ฟังเพิ่นเว้าเนาะครับเนาะ ครับ สิแม่นตัวเก่านั่นล่ะเนาะ ตัวเก่า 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 ตัวเก่าก็ 12 เด้อ 12
ตัวเก่า ตัวเก่า
โอ้ 58 85 คือเก่าล่ะติ ได้หลายบ่พ่อลุง กุ้ง
ว่าบ่ได้ก็พอได้กินนั่นนะ นั่น
อ๋อ
ตัวเรียกกินเยอะแล้ว
โอ้ พอได้กินเนาะ เออ ครับ นี่สำหรับพอได้กินเด้อนี่ เออ ส่วนพอได้ขายสิบ่ได้คู่หนึ่งพุ่นบ่ <laughs> อันพอได้กินนี่
เออ ขายเป็น
เออ อันนี้สิบ่ได้เกิดหนวดพุ่นบ่พ่อลุง โอ้ 85 ติ 85 งามอยู่ ผู้ใดก็ว่า 85 สิซื้อได้บ่ล่ะบาดนี้ฮะ
เออ ได้ก็สิได้ เออ หม่องเฮาเคยซื้อก็สิได้อยู่แหละ
เนาะ ผู้แสวงหาเนาะ บ่ซื้อบ่ได้ก็ไปหาลอตเตอรี่นี่แหละ หาซื้อลอตเตอรี่เอา งามๆ โลด อยู่หั่น เอาอีกสมาชิกผู้หนึ่งไปทางใดนี่ อยู่นำกันหลายคนตัวนี้
สามไอ้แล้วมันขึ้นจะเกินไปเทียบมันสิเบ็ดแต่บุกก้าก้อนหนึ่งเต้าหมดตัว
ห้วย บ่แม่นเป็นแนวอื่นแล้วบ่ <laughs> บ่แม่นเป็นแนวอื่นแล้วบ่
เดี๋ยวนั่งได้มันขึ้นตัวเสาบ่เจ้า
เออ ตีนเหลียงพุ่นเด้อซั่นตกลงน้ำอะนะ
บ่เรานั่งมันขึ้นตัวเสาเลยบ่
บ่แหล้วบ่เก่งปานนั้นแหม แต่สองตัวสามตัวจั่งซี้มันมาบ่เข้าเบ็ดก็ใจหายไว้แฮงแล้วเนาะ
เอ้า
แม่นบ่กัน
มือหนึ่งนั่งเจ้าหกโมงแรงจนฮอดตี 3เลยพอทุก
มีตัวดับตัวดีผู้ใดมาบอกแน่นี่ ได้บ่ สร้างตีมันขึ้นนี่ ได้เลขบ่ ฮะ
ได้เห็นแต่ตกตาปลาย
โอ้
เบิดขึ้น
บ่ได้รับได้นอนบ่
วันนี้
โอ้ สันได้นอนสิไคอยู่เนาะ
มันบ่ได้ปลาแล้ว
ปู่ตาเพิ่นสิให้ดอกงวดนี้ ฝันดีไหมพ่อลุง ฝันดีดี ปู่ตาเพิ่นให้แล้วงวดนี้ ปาดโตเครื่องไหว เครื่องอยากเครื่องกิน ของปู่บักหลายเด้อ ครับนี่เครื่องเส้นเครื่องไหวมาขอ ซุ่มเขาเจ้าถือเลขครับยามเขาเจ้าถือเลขเนาะครับเนาะ เขาเจ้ามาถวายเพิ่น ครับ หลายอย่างหลายแนวครับ แนวอยากแนวกิน ครับของปู่ตาผ้าขาวนะครับเด้อ ครับเพิ่นเน้นย้ำมาแล้วครับ บ่ต้องหลายตัวเพิ่นว่า85 58ซื้อเลยครับ แปลไปได้บ่ได้อีกแล้ว55ก็ว่าไป55 88เท่านั้นตัวเลขสองตัวหนึ่ง อันบ่หาอ58วะ มันก็ไปกลับหน้ากลับหลังเนาะพ่อลุงเนาะ กลับหน้ากลับหลังก็8558หมดเท่านี้ตัว มันแปลไปบ่ได้อีกเด้เลขมีสองตัวหนึ่ง หาเบิ่งเอาลอตเตอรี่ ซื้อบ่ได้แล้วเลขตัวนี้อั้นแล้วครับ อั้นมาแล้วเลขตัวนี้ หาเบิ่งเอาลอตเตอรี่ เพิ่นสิหาฮอดรางวัลที่หนึ่งพุ่นละงวดนี้ จักผู้ใดสิถูก
กินไว้
ยามได้มันก็สิได้แหล้วเนาะ ยามมันลง ปลา
เปิดดวง ดวงกำลังมาคือว่า
ดวงกำลังเฮง
ย่ำดวงขึ้นคือว่า
ยามมันขึ้นคือว่าน่ะคือว่า เฮ็ดจังได๋ก็ได้แม่นบ่
ยำดวงลง ตากแดดมาแมบเบิดมือก็บ่ได้ปลาเพราะตัว
เงินก็มึงตายล่ะ
ครับนี่ก็ลักษณะของ ภูมิเจ้าที่เพิ่นนะครับเด้อ ภูมิเจ้าที่เพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ครับ ครับมีลำห้วยครับลำห้วยบวกลำหองเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็สิเห็นเนาะครับเนาะ ครับ ทุกก้อนนะครับ เพิ่นอยู่หั่นครับต้นใหญ่ครับ ประมาณ200ปีแล้วครับครับเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาแล้วงวดนี้ ครับเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาแล้วครับ เอาไปตัวเดียวเด้อ8558ครับ งวดนี้นะครับเด้อครับอย่าลืมครับ ผู้เจ้าของให้เจ้าของหน้าเพิ่นให้มาแล้วครับเพิ่นฝันเพิ่นตอกย้ำแล้วครับ หลังวันพระครับ เมื่อคืนนี่ก็วันพระเนาะครับเนาะครับ วันพระ ดับพร้อมครับ เพิ่นว่า ครับ นี่ก็เป็น ต้นไทรครับต้นใหญ่อีหลีครับครับ ต้นใหญ่ ครับ เพิ่นให้มาแล้วถือ4งวดแล้วครับ เน้นย้ำนะครับเด้อ4งวดมาแล้วครับงวดนี้งวดที่5ครับ ก่อนออกพรรษาเพิ่นว่าครับ ให้ก่อนออกพรรษาเลยครับเอาเงินไปใส่บุญกฐิน ครับงวดหน้าก็สิไปขอเงินใส่บุญกฐิน งวดนี้เอาเงินใส่เพิ่นว่าเอาเงินใส่เกี่ยวเข่าเพิ่นว่าครับ เข่าดอเข่าเจ้ากำลังถอกเนาะครับเนาะตอนนี้ครับ ตรงนั้นก็มีนะครับเด้อตรงครับตรงนั้นก็มีตรง เป็นตรงเนาะครับเนาะอันนี้เป็นลี ยาวๆนี่ลีครับ ยาวๆนี่ลีเด้อครับเด้อครับ ยาวๆไปลำห้วยนี่นะครับเพิ่นก็มานำลำห้วยนี่แหละครับ ปู่ตาผ้าขาว ครับห้วยหนองคลองบึงครับ ผู้ใดเห็นหยังก็บ่ได้ดอก ครับก็สิมีแนวเป็นไปเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล ครับ เจ้าของไร่เจ้าของนาเพิ่นครับเน้นย้ำมาแล้ว ครับ จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามไว้ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางดีๆของ ปู่ตาผ้าขาวครับ ผู้ใดติดตามอยู่ก็ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามให้โชคให้หมานปู่ตา เพิ่นว่า สิให้โชคให้หมานสุผู้สุคนแหละครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับ85ครับ มาใกล้ๆนะครับเนาะเคียงเส้นเคียงหวายเพิ่นก็บักหลาย ครับ ก็นี่เป็นห้อง เนาะครับเนาะห้อง ผ่านไปห้องนี่ก็ขึ้นไปพุทธ ก็เป็น ปราสาทล่ะครับอยู่พุทธ ผมอยู่ไกลๆพุ่นครับ ห้องนี่ เป็นห้องนะครับเนาะนี่ครับห้องห้วย มานี่ก็จะเป็น ปู่ตาผ้าขาวล่ะครับนี่ ปู่ตาผ้าขาว ครับเครื่องเส้นเครื่องไหวเพิ่นเนาะครับเนาะครับ หลายๆอย่าง ครับ ครับ เน้นย้ำมาแล้วครับงวดนี้85หาเบิ่งเด้อครับเด้อลอตเตอรี่ครับ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับ โปรดพิจารณาในการรับชมครับ ครับบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เพิ่นว่า สำหรับปู่ตาผ้าขาวเด้อครับเด้อ ครับนี่เป็นห้วยเด้อครับเด้อเป็นห้วยเป็นห้องเนาะครับเนาะครับ ก็เป็นห้วยเป็นห้องครับไปเรื่อยๆเป็นป่าครับ ภูมิเจ้าที่เพิ่นก็อยู่นี่ละเพิ่นสิงสถิตอยู่นี่เนาะครับเนาะครับ ก็มีแนวเป็นไปเด้อครับเด้อ ครับ คันผู้ใดมาเฮ็ดห้วยเฮ็ดห้องเฮ็ดหยังบ่รับบ่ดีเพิ่นก็มีแนวเป็นไปครับ เจ้าของนาเพิ่นก็ เพิ่นว่าเพิ่นหลงทีบหลงแดนไป หายไป3 มื้อ 4 มื้อเพิ่นครับ ก็จังกลับขึ้นมา หากันหมดบ้านหมดเมืองอยู่นี่ครับ ครับบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ล่ะครับ ครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับ โปรดพิจารณาวิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับเนาะครับ เชียงยาพาเลาะทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องแหละครับขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อเน้นย้ำครับเน้นย้ำปู่ตาผ้าขาว ครับเพิ่นเน้นย้ำมาแล้วครับ จากปากเพิ่นเนาะครับเนาะครับเพิ่นฝันได้ตัวใดเพิ่นก็จะเว้าไว้จังซั่นละครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะขอสวัสดีครับ